สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มา
วันนี้ม้วนชีวิตคนไตหนักเรียนนะครับมีโอกาสมากินซอยจุนะครับอืมขอโทษขออภัยที่ไม่กินสดด้วยนะครับแล้วก็ ในป่านะครับแต่ว่าชาวๆเขา เขาไม่กินเนื้อสดเขาก็เลยพากันย่างกินนะครับเลยจะไปหาเห็ดกันนะครับจะ แต่ว่ากินก่อนนะครับก่อนได้ไปก่อนอื่นเลย แต่ว่ามัวน่ะ <laughs> ลืมเงินตำข้าวคั่วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพริกป่นคั่วเรียบร้อย มีแต่น้ำปลาแล้วก็ชูรสแล้วก็มีพริกเขียวนิดนึงแล้วก็ ต้นหอมผักชีเท่านั้นนะครับแต่ยังไงก็มันก็แซ่บอยู่หรอกเพราะว่ามันจรวด จึ๊บ อืม
ได้หวานมากไอ้จริงนะเพราะเออก่อนถึงนั้นนะ
มีหมึกแตงไล่เลย
เถิงมักแก่งวันนั้นให้เอาอีกสองสอง
สามสิบจิบ ไส้อ่อน อืม อร่อยอร่อย พวกยางยาวกว่ามา กินหน่อย
ตั้งไงก็ ตั้งไทยน่ะเด้
อืม
มากินชากินกานั่นมา
อืมทั้งห้อง
กินผายในหรอวันเดหันเปิ้ลเปิ้ลมาผายในยิบเลยเปิ้ลเดหันน่ะ พวกผายนั้นยิบมันรับแบบอย่าง อืมอืมอืม
อืมคือแค่นั้น
อืม ที่สะพายก็มาด้วย ไม่เหรอเที่ยวไล่เที่ยวเคียว
พวกเขาดินกระตั้งที่พวกตั้งพวกเขาดินกระตั้ง
เขาว่าอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวง่าย
ถ้วยน้ำจิ้มก็เตรียมเรียบร้อยนะครับแต่ลืม มันมันหนึ่งใจก็เลยเนาะ
นั่นนานช่วงนี้รู้น่ะ
เออมันจะให้ชูกินกว่านะให้ผมกินฮะ
ไทยไทย
ให้ผมช่วยทานอ่ะ
ตัวเป็นไหนที่ดีเลย มันว่างกันนั่นน่ะ
ช่วยไปช่วยไปกินไปเหรอ เสียเวลา
ค่ะ
เฮ้อเนี่ยแหละ
ค่ะเออเห็น ค่ะแน่เข็น
อืมให้คนอร่อยอ่ะ
อืมไหนหรอแอบมาเนี่ย
ให้รู้ว่ามันต้องเหลือชุดน่ะ แล้วอยู่
เดี๋ยวที่ยาหยัดดิ
จ้ามันยากละ เออเนี่ย
หยัดดิหยัดนั่น
อืม ตับสดวันดีไปจ้ะ
อืม
เอามาคือมาครับ
อืม แล้วตับจะน่ากินนะไม่แมงไอ้หลง
น่ากินนะแม่เฮ้ย
คนคุณหนอของ
หมักเหรอตายอยู่
ฮะ กินเนื้อน่ะ
ไอ้ดวงบนกินอันรีบในก็
คู่อ่ะ
ไอ้ใช่ยังสู้กันอยู่ ร้องกันปากได้เป็นนานๆนะ
อย่างนั้นน่ะยังก็
ไม่
นี่ลองเคยพระชื่อของ งานป่ะ มีบัวจมเลย
น้ำมือ
ดอกจอก อืมไม่กินได้อะ ไปเยอะจังนะกินดิ่มได้นะกินได้
แม่คิวอังเนี่ย
อืม อันนี้หอมหอม
เจอน้ำพริกน้ำจิ้มนี่
อืมไปลูกกินด้วยบ้างหวาน อันนั้นมันมันมันชั่ว
เลย
กันไฟ
เลย
<coughs> ผมกินน้ำจิ้มอ่ะ ตาเกลือหรอ น้ำปลานู้นี่น้ำปลา
ไปต้องถึงนี่นะ
นี่เออฉันไม่ทำกันหรอ
น้ำมัน
ใส่หมดลงมือค่ะ หมดเฮียใส่หมด
ฮัลโหลฉันลูกคือบ้านนี่หรออันนี้เนี่ยฉันก็พองหวาน เฮ้อ
เป็นเน่า
มันสองหวานเจ็บเจ็บเหนือ อืมพายกันกันมาหนากันพลักกันมาแหลมแกมคนเราเนี่ย
มันจะกินไข่ไข่กัน
<coughs>
อืมก็สู้กันมากิน อืมมันจะกินลงให้มันด้วย
มันคำไหนกันนะ เห็นขึ้นมากูน่ะลงมือหมดเติ้น
คำนะ
อืม
กัน
มันไม่บ่อยมันลองตั้ง
กัน
อืมยังหมดก้อนฮะ
ของพวกเขาเนี่ย ไม่หรอกครับพี่
เขาเรียกตับน้ำหนัก จัดไป ตับหวานหวาน
ทั้งพี่เพียงเลยโทษนะ
นี่มาม่าไหนก็ลำบาก
นี่คือของเนี่ย อืม
งานคนลังยิ้มมากก่อนด้วยอีเด้อลังเจียมเจี้ย
ฮะ
คนยิ้มมากก็เจียมเจี้ยกับด้วยอีเด้อ
ก็แล้วก็ถามว่าก่อน
คือถามว่าหมู่บ้านนั้นมันรุ่นไทย เออมันมีหลายอย่างเลย
ออกมาทางนู้นละ นี่ไง
อืม ทำเจียวๆมันจะกรอบๆนะ อร่อยไหม เนื้อสุก
อร่อย
นี่ฮะ ตับแม่งสวยงามงามอร่อยมากๆน้ำจิ้มข้างในวันน่ะมีพวกหมีเกี้ย แล้วกับข้าวเยอะ
น้ำจิ้มห้องแข้งหวานอ่ะมันคือเรื่อง
สามสิบเจ็ดพัน นี่ก็
จุดไข่กันพวกนี้
อืม สุดยอดครับ นี่น้ำดิบก็มี เต็มเรียบร้อยแล้วดังวัง
เมียวไงเนาะ
อืมใช่
บางสุดมั่งในรู้ไหมก็เลยก็กินแขกรู้ สุดมั่งไงใส่ใส่ใส่
สมามิสะ อืม
แล้ว กูพักเปี้ยงให้
เป็นฮะ
อืมอืมอืมเขาหันเขาหันมา เขาหันมาหันมา เขียนไป
อืม เป็นกัน
จุดกันไทยหวานมันกันแห้งมันแห้ง ยังไม่เมื่อย
พวกกินรีบในนั้นมันจะหย่อนเนื้อมาจีมะพร้าว
เสียงเตี้ยกันมา
เอ้ย เนื้อจี
เอาคุณ มามาครับคุณเจ้า
อืมที่นั่นที่ยังไม่เสีย
เฮ้
<laughs> มันไม่เสียบแหละ
ขึ้นมาเฮียไหมเฮ้ยตั้นอ่ะ เอาดิแค่ไหม แค่นี้เขาก็อินฮะ
มากันนะคุณมา
กากาก็
โอเคครับพี่น้องน้องมงชิวก็ได้หลังแรงก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิป กินซอยจุนะครับ ในป่านะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้า รักก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้มนชิวกันได้ดังแดนและทีมงานทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ